เข้าที่ขึ้นไปนอนบนที่นอนก่อน เออ อ่ะไปค่ะขึ้นไปข้างบนเลยแม่เก็บขนก่อนเออฮะ อ่ะลุกมา อ่ะเร็วมาเร็วบริหารสมองด้วยหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหมหนูไปเอาตุ๊กตาตัวใหม่มาให้แม่หน่อยดีกว่านะ อ่ะเหยียดแล้ว อ่ะไปเอาน้องชิบะในเต็นท์ให้แม่ก่อนเร็วเร็วเร็วไปในเต็นท์นะตุ๊กตาตัวใหม่ในเต็นท์นะตุ๊กตาตัวใหม่นะเราหยิบขนมรอแล้วไป ไปตุ๊กตาตัวใหม่ในเต็นท์อยู่ไหนไม่ใช่ในเต็นท์ในเต็นท์ตัวใหม่นะตัวใหม่ เอาออกมาเอาตุ๊กตาในเต็นท์ออกมาเร็วเร็วตัวใหม่อ่ะหยิบมาให้แม่ก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว หาวอยู่เลยบึ๋งยังเนี่ย อ่ะเร็วเร็วเอาตุ๊กตามาด้วยตัวหนึ่ง ตัวใหม่นะตัวใหม่นะ ของพี่ต้อยนะของพี่ต้อยนะ yes โอ้ยได้ยินเสียงหยิบของพี่จีด้วยแหละแก๊บแก๊บแม่ได้ยินเสียงหูน้องลาแล้วแม่ก็ยังไม่พูดว่า yes แม่ต้องรอให้พาเพลินเปลี่ยนก่อนถึงจะบอกว่า yes โอเค เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกัน เอาตัวใหม่เลยเหรอ เอาตัวใหม่เลยเหรอมันตัวใหญ่นะหนูคาบลงลำบากหรือเปล่าหนูคาบลงได้เหรออ่ะคาบลงได้ก็ไปคาบลงได้ก็ไป โอ้แล้วมันก็จะเลอะนะเนี่ยมันจะเลอะนะเอาน้องปลาได้ไหม อ่ะ ไป มันจะเลอะนะเนี่ยตุ๊กตาพี่ต้อยเนี่ย อ่ะไปไป อึ๊บ ไปเลย ไปเลยค่ะไป ลงได้ด้วยเว้ย เออ ปึ๊บอึ๊บ ไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะ รอตรงนี้นะเอาวิตามินมาใส่ก่อนนะคอยนะ สวัสดีค่ะแม่ก่อน ไปไม่ได้ยังจะไปกวนเอาไปไหน อ่ะไปโดนนะโดนนะ มานี่มานี่ มานี่พาเพลิน ไม่ต้องเลยจะไปทำไมกับเขาล่ะ เออไม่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 
ไปตรงนู้นไปทางนี้
นี่ดี
แต่ว่า4 ลิตรอะ
มานี่
ไป กับไอตัวที่เป็น double
น้ำตาล4 กรัม
โอ้หมาลาบพอแม่ทำเสียงดังเหรอ โอ้ละมุนมากเลยอะหมารูปเนี้ย คลิปนี้หมาละมุนมากเลยดูสิคะโอ้โหอันนี้คือ เล่นเองแล้วก็หลับคาเนี่ย ขุดด้วยนะแม่โอหันหลังมาถ่ายไม่ทันแล้วก็หลับอยู่ท่าเนี้ย ดู โอ้โห ละมุนมากแม่ละมุนแม่มังคุด <laughs> แม่ละมุดลำไย โอ้โห ดูดิ แม่มังคุดละมุดลำไย อ่ะโอเคโอเคโอเคไม่กวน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 ยกปากขึ้นมา ยกปากขึ้นมา เตรียมจะเล่นแม่กันแล้วมั้งนี่ อ่ะไม่กวนไม่กวนไม่กวนค่ะไม่กวนไม่กวนนอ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 น ขุนเคืองมากเลยตาขุนเคืองมากเอาไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่กลัวเวลานอนแล้วจ้าไม่กลัวแล้วจ้าไม่กลัวแล้วน้องชิบะนุ่นน้องไหนนอนทับป้า โอ้โห ป้า น้องกับป้านะ อ่ะนอนไปละแม่ก็นอนละ เค้งตึ้งไปไม่มีคัดไม่มีอะไรนะ นอนเฉยๆไปนะ
เค้กครึ่งอะไรเนี่ย
เค้งอะไรครึ่งครึ่งกลางๆดูหน้าดิดูหน้าดูหน้า ดูหน้าดิ
แดง
แสดงละครอ่ะโอเค คัด action smile <laughs> no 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 นอนจริงๆนะนอนจริงๆนะ โอเคนะแม่ดับไฟละ อันนี้สั้นๆสั้นๆสั้นๆอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทำหน้าหง่อยแดก ไม่บากหรอกไม่บ๊ายบายเลยอ่ะ โอ้ยดูหน้างออ่ะไม่บายก็แม่ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายแล้วนะหน้างอมาก ขนลุงลางผมลุงลาง
เอออย่าเพ้อ
ยายเพิงพาเพลินยายเพิงแล้วตัวอะไรเนี่ยโอ้ยหูยาวมากดูดิ <laughs> ไปแล้ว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 